ผู้ชมคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะใครที่ยังไม่มีแพลนที่จะไปไหนเนี่ยวันนี้เรามีกิจกรรมการแสดงดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะเพียงแค่ตีตั๋วไปที่จังหวัดเชียงราย
หนาวละสิ
ใช่แล้วไปสัมผัสกับทุ่งดอกไม้นะคะหมู่มวลดอกไม้แล้วก็บทเพลงเพราะๆนะคะในงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราได้ฟังเรียกน้ำย่อยกันไปนิดนึงแล้วนะคะสำหรับแขกรับเชิญที่มาพูดคุยกับเรานะคะซึ่งในงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อค่ะจัดขึ้นโดยบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนะคะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะคุณผู้ชมนะคะจะได้พบกับการบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงแห่งความประทับใจค่ะบรรเลงโดยวงบางกอกซิมโฟนีออเคสตรานะคะดิกซี่แลนด์บิ๊กแบนด์และออลสตาร์ค่ะขับร้องโดยศิลปินกว่าสองร้อยชีวิตเลยนะคะตลอดการจัดงานทั้งสิ้นสามวันเต็มค่ะก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะวันศุกร์ค่ะแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะสามวันด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าอย่างวันศุกร์วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันนี้นะคะจะเป็นศิลปินแนวป๊อปค่ะก็คือ Pop Day เขาเรียกแบบนี้นะคะก็จะนำมาด้วยคุณแหนมรณเดชฟิล์มบงกฎฮิวโก้วงซิลวงพอสแล้วก็เพลย์กราวค่ะ ส่วนในวันที่สองนะคะวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนค่ะก็จะพบกับ Jazz Day นะคะมาโดยนำมาโดยมาเรียม บี ไฟว์ ค่ะพี่ต้องเหน่งรัดเกล้านะคะยาย่าอุรัสยาก็มาค่ะกิต The Voice ค่ะแล้วก็หนุ่ยหนุ่ยนันทการนะคะก็จะเป็น Jazz Day นะคะสำหรับวันที่สองส่วนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะก็จะเป็น Blue and Soul Day ค่ะนำมาโดยคนนี้เลยค่ะพี่บุรินทร์ค่ะแล้วก็วง V Trio นะคะรวมไปถึงสายลูกทุ่งอย่างน้องเปาปาวลีก็มานะคะนี่ก็เป็นเพียงรายชื่อศิลปินคร่าวๆแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปชมงานนี้นะคะก็ไปกันได้เลยกับงานดอกไม้ของย่าบทเพลงของพ่อจัดขึ้นที่สิงห์ปาร์คเชียงรายนะคะงานจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาและที่สำคัญนะคะเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ